ก็คือรูปทรงการดีไซน์ออกแบบของเขาเนี่ยมันลงตัวมากเห็นแล้วคือมันสะดุดมันชอบเลยละ สวัสดีครับผมกิตติศักดิ์เหล่าพิเดชนะครับ อาชีพก็คือรับเหมาก่อสร้างนะครับเพราะมันเป็นงานก่อสร้างใช่ไหมครับบางไซต์ขึ้นใหม่เงี้ยถนนก็จะขรุขระบ้างมีหลุมมีบ่ออะไรพวกนี้โช้คตัวนี้ผมก็จะใช้ดีหน่อยพาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเงี้ยขึ้นเขาลงเขาเงี้ยตัวนี้ผมมั่นใจมากเลยพี่ ตอนแรกผมก็นึกอยู่นะว่ามันจะอืดเทอะทะไหมอะไรพวกนี้แต่พอได้ลองขับการออกตัวของเขาเนี่ยก็โอเคเข้าโค้งเข้าอะไรการยึดเกาะถนนก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ดูแล้วมันแข็งแกร่งพี่แปลกตาดีพี่ยิ่งวัสดุที่ผมเห็นนะส่วนประกอบเนี่ยก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้เราตัวนี้คือชอบมากเลยครับตัวนี้ ที่ผมบอกรถมาปุ๊บผมก็จะไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนโช้คก็มีเสริม rack ขึ้นมา rack หลังคาและใส่ตะแกรงคือไว้บรรทุกนะครับตัวนี้อย่างงานก่อสร้างผมเนี่ยบางทีผมก็บรรทุกพวกบานประตูพวกไม้ผมก็ยัดขึ้นหลังคาไปเลยคือตัวนี้ก็สะดวกสบายครับตัวนี้เผื่อได้ไปกางเต็นท์กางอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะนอนบนหลังคาเลยอย่างเงี้ย ก็อย่างเวลาผมเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไปจอดรถตามปั๊มตามอะไรก็จะมีคนมาสอบถามรถเท่จังสวยจังอะไรพวกนี้ส่วนมากคนก็จะยังไม่รู้ครับของ THAIRUNG ก็เลยบอกเขาว่าเป็นของ THAIRUNG คนไทยเราผลิตเองโรงงานเขาก็จะอยู่ที่หนองแขมอะไรเงี้ย service นี้ส่วนมากผมจะเข้าที่ศูนย์โตโยต้าใกล้ๆบ้านนะครับนอกจากมีปัญหาอย่างเช่นพวกไฟพวกอะไรที่ทางศูนย์เขาไม่มีผมก็จะสอบถามทาง THAIRUNG ครับ THAIRUNG ก็จะจัดการให้ครับตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่จะออกรถใหม่นะครับผมก็จะขอแนะนำตัว THAIRUNG ตัวนี้อยากให้เพื่อนมาลองขับดูทดลองดูไทยทำไทยใช้ TR Transformer